皆さんおはようございますね。先生のうんです。 Tubkaew 幼稚園で日本語を教えていますね。今日はハックシャンの歌を歌いましょうね。皆さんお元気ですか？お元気ですか？元気ですね。元気ですね。お久しぶりに皆さん気をつけてください。今はウイルス、コロナウイルスね、あるので、皆さん気をつけてね。マスクをつけて手を洗いますね。手を洗います。手を洗います。いいです。สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็เด็กๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับกิจกรรมเสริมพิเศษภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ พบกับเซนเซน้ำอุ่นนะคะสำหรับวันนี้นะคะเซนเซก็มาในหน่วยการเรียนรู้ปลอดภัยปลอดโรคนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เซนเซจะมีเพลงเกี่ยวกับ อะไรเอ่ย เพลงเกี่ยวกับอะไรเอ่ย การใส่แมสหรือการใส่หน้ากากอนามัยนะคะ มาฝากเด็กๆทุกคนเลยนะคะ อย่าลืมตั้งใจเรียนของเซนเซด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะねえ、皆さん、先生、今日は寒くてね、寒くてです。さっきたくさんがあるね。ハクション、ハクション、ハクション。おー、いいですか？ダメだね。よくないですから、皆さん、バイキンがバラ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 たくさんがあるですね。皆さんは手を洗うね。あとはマスクをつけてくださいね。いいです。今日はハクションの歌を歌うと思いますね。歌いましょうね。เดี๋ยววันนี้นะคะ เด็กๆทุกคนนะคะเซนเซรู้สึกว่าเซนเซหนาวมากเลยวันนี้ แล้วเซนเซก็ฮัชฮัชฮัชจามเยอะมากเลยค่ะเด็กๆ เป็นยังไงคะ จามแล้วถ้าไม่ใส่แมสดีไหมคะเด็กๆ ไม่ดีนะคะเด็กๆ เด็กๆต้องใส่แมสด้วยนะคะ หลังจากที่เด็กๆล้างมือด้วยน้ำสะอาด หรือว่าเจลแอลกอฮอล์หรือว่าน้ำสบู่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเด็กๆต้องใส่อะไรเอ่ย ใส่แมสด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเพลงฮัดช่ยนะคะ ในสัตว์ต่างๆด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเรียนรู้เพลงนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ 皆さん勉強しますね。何か動物かな？皆さん知ってますか？เด็กๆรู้ไหมคะว่าตัวนี้คือตัวอะไรเอ่ย สัตว์ตัวนี้คืออะไรเอ่ย เด็กๆรู้ไหม ปิงปองปิงปองねリスさんですนั่นก็คือกระอะไรเอ่ย กระรอกนั่นเองนะคะハックシャン歌いましょうねเดี๋ยวเรามาร้องเพลงฮัดเชยไปพร้อมๆกันเลยนะคะリスさんがマスクした小さい小さい小さいマスクしたゴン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 ช้างゴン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 ช้างเป็นไงคะ กระรอกจามออกมาฮัดชิวแมสหลุดออกมาเลย皆さん直してくださいねใส่แมสให้กระรอกหน่อยนะคะ จะได้ไม่มีเชื้อโรคหลุดออกมานะคะ次の単語ね。何の動物かな？นี่คือตัวอะไรเอ่ย ปิงปองปิงปองねปิงปองปิงปองです鶴さんねนกกระเรียนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาร้องไปพร้อมๆกันนะคะ ฟังซินเซก่อนนะคะ鶴さんがマスクした細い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 マスクしたゴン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 シャンゴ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 ンシャว้าว大変大変ね皆さん直してくださいねเป็นยังไงคะจามแมสหลุดออกมาแล้ว เด็กๆใส่แมสให้นกกระเรียนหน่อยค่ะ ให้ซูรุซังหน่อยนะคะいいですね。はい。次の単語ね。何か動物かな？皆さん知ってますか？รู้ไหมคะว่าอันนี้คือสัตว์อะไรเอ่ย อุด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 เสียงอะไรเอ่ยได้ยินไหมเสียงอะไรคะね皆さん豚ちゃんね豚ちゃんです豚ちゃん豚ちゃんแปลว่าน้องหมูนั่นเองนะคะ皆さん歌いましょうねลองพร้อมกันนะคะ豚ちゃんがマスクした丸い丸いโอเค皆さん始めましょう。豚ちゃんがマスクした丸い丸い丸いマスクしたゴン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 ちゃん直してくださいね。もう大変大変ね。皆さん、マスクつけるしてください。じゃじゃーん。いいですね。マスクはつけてますね。เป็นไงคะใส่แมสให้กับน้องหมูหน่อยนะคะ 次の動物ね。何の動物かな？皆さん知ってますか？ตัวอะไรเอ่ยเด็กๆรู้ไหมคะปิงปองปิงปองねカバさんですカバさんですカバさんแปลว่าฮิปโปนั่นเอง皆さん歌いましょうねมาร้องเพลงพร้อมๆกันนะคะカバさんがマスクした大きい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 マスクしたゴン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 ช้างゴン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 ช้าง大変大変ね皆さんマスクつけてくださいねมาใส่แมสให้กับพี่ฮิปโปกันหน่อยแล้วค่ะเป็นยังไงคะバラバラはできないですねเชื้อโรคไม่สามารถหลุดออกมาได้แล้วนะคะ次の単語ね。何の動物かな？皆さん知ってますか？耳が大きいね。皆さん見たことがあるね。เด็กๆต้องเคยเห็นสัตว์ชนิดนี้แน่นอนค่ะ นี่คือสัตว์อะไรเอ่ยแปรนแปรนมีเสียงด้วย เด็กๆรู้จักไหมคะปิงปองปิงปองねまた皆さん見たことがあるです。ゾウさんね。ゾウさんゾウさんแปลว่าช้างนั่นเองเรามาร้องเพลงฮัดชิวกันพร้อมๆกันเลยนะคะゾウさんがマスクした長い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 マスクしたゴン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 ช้างゴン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 ช้างฮัดชิว大変大変ねแย่แล้วนะคะมาช่วยใส่แมสให้กับพี่ช้างกันหน่อยเร็วค่ะ直してくださいね。いいです。皆さん上手ですね。今日は終わりましたね。ハックさんの歌って皆さんできますか？皆さんできますか？ตอบ先生ははいできอะไรคะはいできますね。เด็กๆทุกคนนะคะอย่าลืมกลับไปฝึกฝนการร้องเพลงของเซนเซนะคะในแต่ละคลิปนะคะซึ่งเป็นเพลงภาษาญี่ปุ่นในแต่ละคลิปในแต่ละหน่วยการเรียนรู้นะคะถ้าเด็กๆคนไหนฝึกซ้อมอยู่เป็นประจำนะคะทำซ้ำๆฝึกซ้ำๆนะคะเด็กๆก็จะเก่งขึ้นทุกคนเลยนะคะบูตาจังกามาสกุชิตามารุยมารุยมารุยมาสกุชิตากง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 ซา กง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 ซา練習しましたね。忘れてないですね。今日はありがとうございましたね。さようなら。